เอ้า แล้วมาเองเลย แล้วหลุดเลย แล้วไฟมา แอล เอ็น ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดติดตาม และที่สำคัญฝากกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมดีๆ และคอนเทนต์ต่อๆไปของทางช่อง WallEV Channel ด้วยนะครับทุกคน มาครับทุกคนแพ็คลดต้อนรับต้นปีใหม่นะไปแพ็คตัวคาร์ดของ December นะครับผมก็คือของเดือนธันวาคมลดทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จัดไปไปลุยปึ๋งและนี่นะทุกคนเวลาเราซื้อแพ็คเสร็จอ่ะอย่าลืมอย่าลืมว่าเราจะมีเหรียญมานี่เห็นไหมของผมมีอยู่ห้าสิบสองเหรียญเราอย่าลืมเอาไปลุ้นด้วยต่อให้เราไม่ได้เราก็อย่าลืมอย่าลืมไป เอาเหรียญไปลงทุนกันนะครับผมแต่ดูทรงละ หนึ่งร้อยสี่ หกถึงแปดไปลุย นี่เป็นของอ่ารางวัลเดี๋ยวเราไปรับแล้วไปดูภายในเกมเลยมีอ่าหนึ่งหมื่น ซี พี นะครับผมแล้วก็มียูเวบีแล้วก็มีบวกห้า ร้อยแปดบวกห้านะครับผมแล้วก็ร้อยสาม หกถึงแปดแล้วก็มีร้อยสามการันตีแปด หนึ่งใบนะครับผมกับเงิน บี พี ภายในเกมก็คือ สองแสนห้าหมื่น บี พี นะครับกับ Manager Card ของเดือนธันวาคมนะแล้วก็จะมีป้องกันแตกหนึ่งถึงแปดแล้วอ่า หนึ่งพัน ถึงอ่า แปดแสน บี พี นะครับผมตามนี้นะของของรางวัลที่ได้ในแพ็ค World Class นะครับผมไปเดี๋ยวเรารับของรางวัลกันนี่นะครับรับเงินไปก่อน สองแสนห้าหมื่น บี พี ลุยแล้วก็ หนึ่งหมื่น ซี พี กันแตกหมดแล้วเนาะของรางวัลเดี๋ยวเราไปดูแพ็คนักเตะที่เราได้มีร้อยแปดบวกห้าออกโดซีซีก็ได้นะมาใช้งานเล่นๆใบแรกเราไม่รีรอแล้วกันนะแค่นี้บวกห้าเปิดไปเลย ชื่อไฟมาก่อนไหม มาใบแรกเราได้เชฟเชงผู้ขอเชฟเชงบวกแปดได้ปะล่ะ FC Online เดี๋ยวเราเปิดลุ้นหกถึงแปดก่อนนะ หกถึงแปดขอปียูเว่นะยูเว่ตัวไหนก็ได้รวยหมดใบนี้ ก็รวยได้หกถึงแปดขอแปด แปด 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 แปดซีดานยูเว่ไปลุย เอล เอ็น มาเกเลเล่ไอ แบบขอลั่นๆได้ไหมใบเนี้ยการันตีแปดอะเลขหนึ่งเมาส์หายแช่จนกว่าเกมมันจะเด้งให้หลุดเองนี่คือสูตรของช่องเราช่วงนี้เพราะเรามือทองซีดานยูเว่จริงครับนโตซีดานยูเว่มาดริด ซี เอ็ม ฝรั่งเศสตัวนี้เท่านั้นที่จะเข้ามาอยู่ในทีม WallEV Channel ไปอ้าวยังไม่มาเอ้ยไม่ไปก่อแช่นานแล้วนะเกมผมจะรอให้มันหลุดเองอะวันนั้นเราแช่แป๊บเดียวเองนะมันหลุดแล้วนะสี่สิบได้ไหมล่ะหนึ่งทุ่มสี่สิบเวลาสวยหนึ่งทุ่มสี่สิบเวลาดีสี่สิบปุ๊บผมปล่อยเมาส์เลยถ้ามันยังไม่มาเท่าไหร่แล้ววะเก้าวิเอ้ย เอ้า แล้วมาเองเลย แล้วหลุดเลยแล้วไฟมา แอล เอ็น เห็นที่เห็นธงแล้วแบบ ถือว่าได้อยู่นะทุกคน เชี่ยจดเบสตัวใช้งานนะขายออกขายออก เฮ้ย WallEV Channel ร้อยสามนี่ขั้นต่ำมันเท่าไหร่วะ stat ร้อยสิบแปดแต่ผมออกร้อยยี่สิบสามอ่ะ เอาดิมาว่ะโอ้ โอ้ปีนี้มือทองนะครับผมเป่าก่อน อันนี้เป็น trick สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ผมจะบอกอีกครั้งหนึ่งให้เราอ่ะแนะนำนะครับผมเข้าไปใน shop ใช่ปะแล้วเราก็ไปซื้อกล่อง Manager Box เว้ยภายในเกมนะซื้อดองไว้เผื่อแบบว่าเนี่ยพอมันมีแบบอ่าพวกแบบช่วงสิ้นเดือนของเดือนถัดไปอะไรเงี้ยมันจะมีแบบว่าเหมือนกิจกรรม Black Friday อะไรอย่างนั้นน่ะได้ส่วนลดพวกกล่อง World Class แบบเนี้ยสำหรับคนงบน้อยมาเปิดลุ้นบวกแปดเล่นๆได้ครับผมถือว่าคุ้มอยู่จากปกติเราต้องจ่ายสองแบงค์สองแบงค์เทาเงี้ยเราก็เหลือแบบจ่ายแค่หนึ่งแบงค์เทากับอีกสองแบงค์แดงอะไรแบบนั้นนะครับผมแล้วเราพอเราเปิดอ่ะเนี่ยพี่ซื้อดองไว้ตอนเดือนธันวาใช่ปะเห็นป่ะพี่ได้กล่อง Manager Card มาเพื่อเปิดกล่องพวกเนี้ยเล่นๆด้วยเนี่ยมีคูปองให้เราแบบว่ากดรับเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าเราซื้อแพ็คนั้นดองไว้แล้วก็มาเปิดก็มาได้คูปองส่วนลดอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคนค่อนข้างคุ้มนะเนี่ยเห็นป่ะพี่ซื้อดองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วของเดือนอ่าพฤศจิกาพี่ก็ซื้อไว้เหมือนกันกล่อง Manager Box เดือนธันวาคมนะครับผมนี่ ไปเลยคูปอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมีทอนด้วยว่ะ อีกสามสิบกุญแจเอาคูปองมาแบบว่าเป็นส่วนลดนักเตะกันนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ